นี่ว่าที่เอาอุ้ยเอานี่เอา
ดอกน้อยๆ ดูหั่นค่ะ เข้าป่า เข้าป่า ได้มาหลายมื้อหลายเว็น เนี่ย มีให้ไปเก็บบ่น้อ นี่ก็หญ้า หญ้า มีเห็ดให้เก็บหรือเปล่า บ่ได้มาสี่ห้ามื้อแล้วพี่น้อง ไปสิกรูดสิขาด มาจ้า มาลุ้น มาลุ้น อะไรเอาดอกแรกแหกมัน ฝนตกเมื่อคืนนี่ หลายดอกบ่ บ่แม่นมันมีหมู่อยู่บ่ยะ ปวกหยัง บ่รักมีหมู่บ่ แม่นบ่ บานละบ่ แล้วก็จุ่มบ่ หญ้า หญ้า เห็นสองดอก จุ่ม โอ้โห แต่ละมันมีดอกหนึ่ง
เห็นแล้วบ่ นี่ว่าที่เอา อุ้ย เอานี่เอา
ดอกน้อยๆ ดูหั่น เห็นหยัง บานเปิ้งเซิง แข็งดีอยู่เด้ ดอกจุ่มก็มี เฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้แกงเลยอะ <laughs> เฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้แกง พู้นเห็ดไข่ก็บ่มีเห็ดไข่ พู้นเห็ดไข่ก็มีตั้งแต่ลูกมัน ลูกก็เอา เห็ดดิน หาอึดหาอยาก หาคือพ้อดูแท้ย่า <laughs> ย่าพ้อดูดู โอ้ย คือบ่พ้อเห็ด เห็ดหยังวะ เห็ดข่า ป้านาง ป้านางโทรมา ดอกเดียวก็นี่แต่บานๆ เห็ดหยัง ปวก ปวกหรือไข่ ทางนี้บ่ บ่เห็นมีหยังเลยไง
มีไข่ดอกนี่
บานบ่
บานลงบานลงสองกิ่งลงมานี่ ไอ้ดอกกัน ดอกนึง
บ่เห็นมีเลย ลูกเห็ดไข่ เห็ดไข่ไง สองดอก เห็ดข่า ดูนาเราเก็บเห็ดอีหยัง เห็ดหยังเกาะ ปวกไก่น้อย จุ่มบ่
บานนี่แต่ว่าบ่อันนี้
บ่เฒ่าบ่
บ่หลาย
เออ มีดอกเดียวบ่
นี่ไง เอาอยู่ตีนตีนอุ้ย
บ่
เออ ได้เบิ่งเห็นมีปวกน้อยก่อน
บ่ทันมาหรือบ่เห็นก็บ่รู้ เพิง
เดี๋ยวเอารวดลง
หืม
ค่ะ คนใจดำ
คือว่าหมวกแหลมจะลอดตะแลดอยู่เนาะ
นั่นเลยสิหายหมวกน้ำแหลมน่ะ
<laughs> เห็ดปวกอยู่ไส โอ้ย เฒ่าละ เมือไม่ได้
นั่นน่ะ
เอาเลย เอาทางนี้ก่อน
เออ มาให้เอาแถวนี้ล่ะ มาแล้วว่ะ ดอกจูมบ่ได้ มีแต่ดอกบาน
บาน
มันอุ้ย อุ้ย อุ้ย ได้แต่ดอกจูม
โอ้ ดอกงามแท้
ทำไมได้ดอกอะ
นี่สองดอก
ฮะ
สองดอก
บ่มีดอก ดอกจูม
หืม บานแล้วมันบ่
เออ มันบานแล้ว มันโอ้ ไปเลย
ไปแล้ว เห็ดปลวก เห็ดปลวก หมู่ละบ่หลายเนาะ
เออ มันเป็นหยาอยู่นี่ มันงานที่นี่มันหยา เบิ่งงูแถวพุ่น
หืม ออกป่าแล้ว ออกเมือละ อึด อึด ฝนตกมาใส่ เริ่มออกใหม่แล้วบัด มาแล้ว เบิ่งผลงานแม่อุ้ย ได้อ้อมหนึ่ง
เดี๋ยวก็ยังนะ เอ้า อุ้ย ได้อีกแล้ว ต้องคลิป
<laughs>
โอ๊ย คลิปบ่อย่างครับ
ยาก็ได้อ้อมหนึ่ง คือมืด คือมืดแท้ ไปแล้วจ้า